สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง คนชอบเล่า Channal หลวงพ่อเติมเมธีวังโส ท่านมีอายุประมาณ ห้าสิบเก้า ปีแล้ว และในปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดทรายมูล ซึ่งก็อยู่ที่บ้านแดงใหญ่ ตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และท่านก็ได้บอกว่า ในตอนที่ท่านเป็นหนุ่มนั้น ท่านก็ได้ไปพบไปเห็นคนที่โดนวิบากกรรมเล่นงาน โดยที่เล่นงานจนถึงตาย และอีกสามชีวิตนั้นก็ต้องตกระกำลำบากไปตามๆกัน โดยเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม และในตอนนั้น หลวงพ่อท่านก็ยังเป็นฆราวาสอยู่ ซึ่งอายุประมาณสิบกว่าปี ก็ได้พบกับเหตุการณ์อันน่าสลดใจก็คือ มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งผู้เป็นพ่อนั้นได้ชื่อสวย ส่วนคุณแม่นั้นได้ชื่อสาย และได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ในหมู่บ้านสหกรณ์แห่งนี้มานานแล้ว ซึ่งอาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนา และได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ได้เลี้ยงเอาไว้ขาย มีลูกชายอยู่สองคน แต่คนโตก็ได้แต่งงานไปแล้ว และได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวของภรรยา ซึ่งก็อยู่ที่หมู่บ้านอื่น ส่วนคนที่สองนั้นก็ชื่อนายรอง และนายรองก็ได้แต่งงานกับสาวบ้านอื่น ซึ่งก็ชื่อนางเนียน พ่อสวยกับแม่สายก็ได้รับเอานางเนียนซึ่งเป็นลูกสะใภ้คนนี้ จึงได้รับมาอยู่ด้วยกันในบ้าน ซึ่งก็เพราะความขยันหมั่นเพียรในการทำงานของลูกชาย พ่อสวยและแม่สายนั้นจึงได้รักลูกชายคนนี้มาก และได้หวังให้เขาเลี้ยงดูในยามแก่เฒ่า เพื่อที่จะฝากผีฝากไข้ในยามเจ็บป่วยบ้าง และถ้าหากว่าตายลงแล้ว เขาก็จะได้รับมรดก ซึ่งก็จะได้สืบทอดแทนพ่อกับแม่ไป นางเนียนได้ช่วยปู่กับย่าช่วยสามีทำไร่ทำนา และเลี้ยงวัวกับควายด้วยดีเสมอมา แต่หลังจากห้าหกปีที่ผ่านมานั้น นั่นก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งสองผัวเมียผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือพ่อสวย พ่อสวยได้มีอายุประมาณ แปดสิบแปด ปีแล้ว ส่วนแม่สายนั้นก็จะแก่พอๆกัน คือมีอายุประมาณ แปดสิบห้า ปี ส่วนลูกชายกับลูกสะใภ้นั้น ก็ได้มีลูกด้วยกันถึงสองคน และในปีนั้นเอง นางเนียนซึ่งเป็นลูกสะใภ้หลังจากที่ได้มีลูกทั้งสองคนแล้ว ก็ได้เกิดความขี้โลภ ซึ่งอยากจะได้สมบัติมาเป็นของตนเองแต่เพียงผู้เดียว ด้วยความคิดก็กลัวไปว่า พ่อสวยกับแม่สายนั้น จะแบ่งปันสมบัติที่มีอยู่นี้ แบ่งให้กับพี่ชายของสามี ซึ่งนางเนียนก็ได้พยายามหาเรื่องต่างๆนานา หาเรื่องนั้นเรื่องนี้นำมาฟ้องผู้เป็นสามีอยู่เสมอมา โดยที่ได้โกหกว่า พ่อสวยกับแม่สายนั้น ได้มาบ่นจู้จี้จุกจิกบ่อยๆ จนฉันต้องรำคาญ หากว่ายังขืนบ่นให้ฉันอีก ฉันก็ว่าควรแยกกันอยู่เสียดีกว่า จากนั้นนายรองก็ต้องคอยปลอบใจเมียอยู่เสมอมา ซึ่งก็ได้บอกเมียว่า ช่างแกเถอะ แกก็ได้แก่มากแล้ว ทำงานไม่ได้ดั่งใจ แกก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ อย่าไปถือสาคนแก่เลย ถึงแม้ว่านายรองผู้เป็นสามี จะบอกจะสอนอย่างไร นางเนียนก็ไม่ยอมฟังท่าเดียว แถมยังขู่สามีไปว่า หากพี่รองไม่จัดการแยกให้พ่อกับแม่ไปอยู่ที่อื่น ฉันก็จะพาลูกๆกลับไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ฉันเอง และหลังจากนั้น เมื่อนายรองได้โดนเมียพูดออกมาแบบนี้ นายรองก็ถึงกับอึ้งไปเลย และได้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ระหว่างนายรองกับพ่อบังเกิดเกล้า เหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครั้ง เนื่องจากว่านายรองนั้นก็กลัวเมียจะพาลูกๆทั้งสองคนหนีจากไป และในตอนแรกนั้น นายรองได้พูดกับพ่อกับแม่ว่า อยากจะให้พ่อกับแม่ได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้และไปอยู่ที่อื่น และหลังจากนั้น พ่อสวยกับแม่สายก็ได้บอกว่า จะให้พ่อกับแม่ย้ายออกไปอยู่ที่ไหน บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของพ่อกับแม่ ซึ่งพ่อกับแม่ก็พากันก่อสร้างขึ้นมา สมบัติต่างๆแม้จะเป็นสวน ไร่นาวัวควายก็ล้วนแต่เป็นของพ่อกับแม่ทั้งนั้น ซึ่งก็ได้หามาได้กับมือแท้ๆ แล้วจะให้พ่อกับแม่ไปได้อย่างไร ถึงแม้ว่าผู้เป็นพ่อจะอธิบายอย่างไรก็ตาม แต่นายรองผู้ที่หลงเชื่อคำพูดของเมียนั้น ก็ไม่ยอมเชื่อฟังคำใดๆทั้งสิ้น มีแต่จะดันให้พ่อกับแม่ออกจากบ้านหลังนี้ไป ถึงแม้ว่าแม่สายเองจะมาพูดขอร้องกับลูกชายและลูกสะใภ้อย่างไร แต่นายรองก็ยังยืนยันว่า ยังไงก็ตาม พ่อกับแม่ต้องออกจากบ้านหลังนี้ไป และในทุกเช้าทุกเย็นก็มักจะได้ยินเสียงพ่อลูกคู่นี้ ได้ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ ในบางครั้งจะได้ยินเสียงของแม่นั้นได้นั่งร้องไห้ จากนั้นแม่ก็จะขอร้องว่า อย่าไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านไปเลย ตัวพ่อกับแม่ก็ได้แก่มากแล้ว พ่อกับแม่ก็คงอยู่กับลูกๆได้ไม่นาน ก็คงจะตาย เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะตายจากพวกเจ้าไปแล้ว พอแม่ได้ตายลงแล้ว สมบัติต่างๆก็จะเป็นของพวกเจ้าทั้งสองคนเท่านั้นเอง แต่ก็มีอยู่หลายครั้งที่พ่อกับแม่ไปหาคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน เพื่อที่จะให้มาอบรมสั่งสอนเจ้าลูกชายและลูกสะใภ้คู่นี้ และการที่ลูกได้มาด่าพ่อกับแม่ โดยมาไล่พ่อกับแม่ให้หนีออกจากบ้านไปนั้น มันก็ไม่สมควรหรอก เพราะว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรม และเป็นเวรเป็นภัยมาถึงตัวทีหลัง บาปอะไรก็ไม่บาปหนักเท่าบาปที่ทำกับพ่อกับแม่ ซึ่งถ้าพวกเจ้าได้ตายไปแล้ว พวกเจ้าก็จะไปตกนรกอเวจีเลยทีเดียว พอผู้เฒ่าผู้แก่ได้สอน แล้วได้พูดจบแล้ว แต่นายรองเขาก็มักจะพูดตัดบทกับผู้เฒ่าผู้แก่ไปว่า อย่ามาพูดเลย เรื่องของบาปของบุญ หรือเรื่องของกรรมของเวรนี้ บุญและบาปนั้น มันไม่ได้ขี่เกวียนสูบยามาหรอก และเขาก็ไม่กลัวกันหรอก และหลังจากนั้น จากที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้พูดจาหว่านล้อม และพูดต่างๆนานาอย่างไร นายรองก็ไม่ยอมใจอ่อนลง มีแต่อยากจะให้พ่อกับแม่ทั้งสองได้ออกจากบ้านหลังนี้ไป และเมื่อผู้เฒ่าผู้แก่ได้พูดอย่างไรก็ไม่เป็นผล จากนั้นจึงได้ปล่อยให้พ่อกับลูกคู่นี้ได้ทะเลาะกันไปเกือบจนถึงปี ส่วนพวกชาวบ้านนั้น ก็มีความเคารพนับถือพ่อสวยกับแม่สายมาก พวกชาวบ้านจึงได้ปรึกษากันว่า หากจะให้สองพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันอยู่อย่างนี้ สงสัยผู้เป็นพ่อและแม่ก็คงจะไม่แก่ตายเป็นแน่ แต่ถ้าว่าไปนั้นก็คงจะอกแตกตายต่างหาก และหลังจากนั้น พวกชาวบ้านจึงได้พากันหาไม้มาสร้างบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งได้สร้างที่สาธารณะท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านหลังเล็กๆกระทัดรัดดี และพวกชาวบ้านก็ได้ไปเชิญพ่อสวยกับแม่สาย ให้มาพักอาศัยอยู่สองตายาย แม้พ่อสวยกับแม่สายไม่อยากจะไป เพราะรักลูกและหลานๆทั้งสองมาก แต่ก็จำใจจะต้องจากไป เพราะว่าอยากจะให้ปัญหามันหมดไป จากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ร้องไห้อาลัย ในบ้านช่องเรือนชาน ซึ่งดูไปแล้วก็น่าสงสารยิ่งนัก และหลังจากที่ตากับยายทั้งสอง ได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังน้อยหลังนี้แล้ว และการที่จะให้สองตายายคู่นี้ ได้ไปทำมาหากินเองก็คงจะยาก เพราะสองตายายก็ได้แก่ลงทั้งคู่แล้ว ส่วนในเรื่องอาหารการกินนั้น ลูกชายและลูกสะใภ้ก็ไม่เคยหาอาหารมาให้กินเลย ในเรื่องนี้จึงตกเป็นภาระของชาวบ้านทุกครัวเรือน และในทุกๆวันนั้น ชาวบ้านก็จะพากันมาส่งข้าวปลาอาหารให้กับสองตายายคู่นี้ ทำอย่างนี้ทุกวันราวกับว่าเป็นพระอยู่ที่วัดเลยก็ว่าได้ และในระยะที่ตายายคู่นี้ได้ย้ายออกมาอยู่บ้านหลังใหม่นั้น ซึ่งหลวงพ่อเติมในตอนนั้น ก็ยังเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่พ่อลุงกับแม่ป้า ได้ทำอาหารอร่อยๆให้ไปส่งแก โดยที่นำไปส่งสองตายายคู่นี้อยู่เป็นประจำ จึงได้มีความสนิทสนมกัน และรักใคร่ท่านทั้งสองคนมาก ดุจดังกับท่านเป็นตาและยายแท้ๆเลยทีเดียว และส่วนที่บ้านลูกชายและลูกสะใภ้ของสองตายายนั้น พวกชาวบ้านพากันรังเกียจจึงไม่ค่อยมีใครไปคบหาสมาคม จะมีแต่ก็พวกขี้เหล้าเมายาและพวกนักเลง พวกเล่นการพนันเท่านั้นที่ได้ไปคบหาสมาคมด้วย นอกนั้นก็เป็นพวกมาหาซื้อวัวควายเท่านั้น ที่ได้ไปมาหาสู่ และหลังจากที่สองตายายคู่นี้ ได้ย้ายออกมาเป็นปีที่สามแล้ว นั่นก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด และในปีนั้นเอง พอถึงฤดูหนาว อากาศก็จะหนาวมาก และพอตกตอนเย็น พวกชาวบ้านก็จะพากันก่อไฟผิงไฟกันหนาว ซึ่งสองตายายก็เหมือนกัน เมื่อบ้านน้อยเล็กๆได้อยู่ริมทุ่ง ในยามที่ลมหนาวพัดมา ก็ไม่มีบ้านหลังอื่น บังลมหนาวให้กับสองตายาย สองตายายจึงได้พากันก่อไฟผิง และพอตกดึกก็ได้เข้านอน และหลังจากนั้น เรื่องอันน่าสลดใจก็ได้เกิดขึ้น ในตอนนั้นอากาศมันก็หนาวมาก จนทำให้สองตายายคู่นี้ทนไม่ได้ สองตายายคู่นี้ถึงกับนอนหนาวตายด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งได้ตายพร้อมกันและในปีเดียวกันนั่นเอง หลังจากที่สองตายายได้ตายไปแล้ว ผู้เป็นลูกชายคนโตและชาวบ้าน จึงได้ช่วยกันจัดการงานศพให้ ส่วนลูกชายคนที่สองและนางเนียนซึ่งเป็นลูกสะใภ้ไม่เคยที่จะมาเหลียวแลเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตากับยายยังไม่เสียชีวิต ก็ไม่เคยมาใส่ใจและเหลียวแลเลย จนกระทั่งตากับยายได้เสียชีวิตลง ก็ไม่เคยมา ส่วนในเรื่องการจัดงานศพของพ่อและแม่ ก็ช่างใจจืดและใจดำมาก สมแล้วที่ได้เรียกว่าลูกเนรคุณ แต่พอที่ได้พูดมาถึงตรงนี้แล้ว หลวงพ่อเติมท่านก็ได้พูดถึงเรื่องวิบากกรรม ที่ลูกทำกับพ่อและแม่ว่า ซึ่งมันก็เป็นกรรมหนักมาก ดูแต่พระมหาโมคคัลลาเถระที่อดีตชาตินั้น เคยได้ฆ่าพ่อแม่ตาบอดตาย เพราะว่าคำยุยงของเมีย ซึ่งผลของบาปกรรมนั้นก็จะส่งผลให้ไปตกอยู่ในนรก และจะตกอยู่หลายแสนปี แม้ว่าจะเป็นเศษบาปกรรมที่เหลืออยู่ และเมื่อได้มาเกิดเป็นคนนั้นก็ยังต้องถูกฆ่า หรือว่าถูกทุบตีอีกตั้งร้อยชาติเลยทีเดียว และหลังจากที่สองตายายได้ตายไปแล้ว พวกนักเลงทั้งหลายก็หมดความเกรงใจอีกต่อไป จากนั้นจึงได้พากันไปที่บ้านนายรองและนางเนียน เพื่อต้องการหลอกล่อเอาสมบัติต่างๆ และในตอนแรกนั้น ก็ทำท่าทำทีไปชื่นชม และยินดีกับความมั่งมีของสองผัวเมียคู่นี้ พอได้พูดไปพูดมา จากนั้นจึงได้ชักชวนให้มากินเหล้าและฉลองกัน ส่วนผัวเมียคู่นี้ปกติแล้วก็ไม่มีใครมาสนใจ พอได้เห็นพวกขี้เหล้ามาชื่นชมก็ดีใจมาก จึงได้พากันลงมือจัดข้าวปลาอาหารมาให้พวกเขากินกัน และพวกขี้เหล้าเมายาก็ได้เข้าออกบ้านนี้อยู่เป็นประจำเสมอมา ต่อมาก็ได้ชักชวนสองผัวเมียคู่นี้ได้เล่นโบกและเล่นไฮโลกัน และในตอนเล่นใหม่ๆนั้น พวกนักเลงการพนันก็ทำทีเป็นเล่นเสีย และเพื่อเป็นการอ่อยเหยื่อ ทำให้สองผัวเมียคู่นี้ได้ตายใจ และก็ตกหลุมพรางที่นายพรานได้วางกับดักเอาไว้ จากนั้นแล้วจึงได้ชักชวนให้ออกไปเล่นที่อื่น และการเล่นพนันของนายรองนั้น เขาก็ถือว่ามีเงินจากการขายวัวขายควาย และขายข้าวของต่างๆ เขาก็มักจะลงพนันทีละมากๆ โดยเมื่อได้ก็จะได้มาก แต่ถ้าว่าเสียก็ต้องเสียมากอยู่เหมือนกัน แต่ในยามใดที่เล่นได้นั้น เขาก็จะเอาเหล้ามาดื่มฉลองกัน แต่ที่พอยามใดเล่นการพนันเสีย เขาก็จะบอกว่าเอาเหล้ามาดื่มแก้กุ้ม วันนี้ดวงไม่ดีเลย และก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เสมอมา ซึ่งในตอนนั้นไม่นาน เขาก็จะติดเหล้าติดการพนันอย่างงอมแงม และในหลายปีต่อมานั้น ข้าวของเงินทองที่เขาได้มีอยู่ก็ล่อยหลอลง วันไหนที่เขาเล่นการพนันเสีย เขาก็จะกู้ยืมเงินเพื่อนๆในวงการพนันนั้น แล้วก็จะบอกว่า หากว่าผมไม่มีเงินให้ ก็ไปจูงเอาวัวเอาควายผมได้เลย เมื่อนายรองได้เงินจากการกู้ยืมเงินมาแล้ว นายรองก็จะทุ่มลงไปไม่อั้น เพื่ออยากที่จะให้เงินที่สูญเสียไปนั้นได้กลับคืนมาเร็วๆ และพอไม่นานเท่าไหร่นัก เงินที่กู้ยืมเขามานั้น ก็ได้หมดลงไปอีก จากนั้นก็จะมีคนมาจูงเอาวัวหรือควาย ได้จูงออกไปจากคอกครั้งละตัวสองตัว และในที่สุดนานๆเข้า วัวและควายที่เคยมีอยู่เป็นร้อยๆตัว ก็ได้ทยอยหมดคอกไป เพราะว่าผีการพนันมันได้เข้าสิง แต่ก็เป็นธรรมดานะ ที่หลวงพ่อเติมท่านได้ว่า ในเมื่อสมบัติพวกนี้ได้โกงเอามาจากพ่อกับแม่ พวกนักการพนันจึงได้มาโกงต่อ ซึ่งมันก็เป็นวิบากกรรมของนายรอง และเป็นเสมือนหนึ่งกงกรรมกงเกวียน หมุนวนหมุนเวียน และได้โดนผีการพนันเข้าสิงสู่เสียแล้ว แม้ว่าลูกกับเมียจะบอกอย่างไรก็ไม่ยอมฟัง นางเนียนได้บอกกล่าวกับผู้เป็นสามีว่า อย่าไปเล่นเลยพี่ พวกเขาเป็นเซียนการพนัน แล้วเราจะไปสู้อะไรเขาได้ เลิกเล่นเสียเถอะพี่ จากนั้นนายรองก็ไม่ยอมฟังเสียงใครๆทั้งสิ้น และในใจก็มีแต่เสียดายทรัพย์สินที่เสียไปแล้ว จึงอยากจะได้ขึ้นมาเหมือนเดิม จากนั้นเขาจึงได้กลุ้มใจมาก ซึ่งก็ได้กินเหล้าหนักขึ้นไปอีก ส่วนข้าวปลาอาหารก็ไม่ค่อยจะกิน การงานก็ไม่เป็นอันทำ แต่พอถึงตอนเย็นนั้น เขาก็จะเดินออกจากบ้าน เดินไปเพื่อไปยังบ่อนการพนันเถื่อน ที่พวกนักพนันพากันเปิดบ่อน และแอบเล่นกันในหมู่บ้านนั่นเอง และพอในรองนั้น เขาไม่มีวัวกับควาย เอามาจำนองเล่นการพนันแล้ว นายรองก็ได้หันมาเอาไร่เอานา และได้เอาที่สวนไปจำนอง เพื่อที่จะเอาไปเล่นการพนัน แต่ก็มีแต่เสียกับเสีย ไม่นานไร่นาและสวนก็ได้หมดลงไป และในทุกคืนนั้น พวกชาวบ้านก็มักจะได้ยินเสียงผัวเมียคู่นี้ ได้ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำทุกวัน ทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สมบัติที่ผัวเอาไปสูญหายกับการเล่นโบกเล่นไพ่และเล่นการพนัน และนายรองขี้เมาก็มักจะพูดกับเมียอยู่เสมอว่า ขอแก้มืออีกสักครั้ง จะขอเอาสมบัติที่สูญเสียไปนั้น จะเอาคืนกลับมาให้หมด แต่สำหรับนางเนียนนั้นก็มักจะพูดขึ้นว่า พอเถอะพอเถอะพอแล้ว อย่าเล่นอีกเลย เดี๋ยวบ้านช่องเรือนชานก็ไม่มีอยู่หรอก แต่นายรองก็ได้โดนวิบากกรรมบังตา และวิบากกรรมบังใจเอาไว้เสียแล้ว เขาได้ถือว่าทรัพย์สมบัติต่างๆที่เขาได้เอาไปเล่นนั้น มันก็เป็นทรัพย์ของพ่อกับแม่เขา และหลังจากนั้น เขาจึงได้เอาที่ดินและที่อยู่อาศัย พร้อมกับบ้านไปจำนอง เพื่อที่จะเอาเงินมาเล่นการพนันแก้มือ และพอที่เขาเล่นได้ เขาก็จะเอาเงินนั้นไปซื้อเหล้า ซื้อมาแจกเพื่อนๆที่เล่นการพนันนั้นกิน พอกินแล้วก็จะพากันเล่นการพนันนั้นอีก ก็คนเมาเหล้ามีหรือจะไม่ถูกโกงการพนัน และในเวลาต่อมาอีกไม่นาน เงินที่ได้จากการจำนองบ้านและที่ดินก็ได้หมดไป ซึ่งนายลองก็ได้กุ้มใจหนักขึ้นไปอีก จึงได้กินเหล้าเมาทุกวัน พอได้เมาแล้วก็เหมือนคนเสียสติมักจะพูดว่า เอาสมบัติของกูคืนมา เอาสมบัติของกูคืนมา และในคืนวันหนึ่งนั้น ซึ่งก็เป็นฤดูหนาว ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นายลองเขาได้เดินหายออกไปจากบ้าน และได้เดินออกไปพร้อมกับความเมาเหล้าอย่างเต็มที่ แล้วมันก็เป็นคืนที่เขาเดินจากไป โดยไม่มีวันกลับมาอีกชั่วชีวิต และหลังจากนั้นในตอนรุ่งเช้า ก็ได้มีคนไปพบเห็นว่า นายลองได้กลายเป็นศพแล้ว และได้นอนหนาวตายอยู่ข้างทางในหมู่บ้านนั่นเอง จึงได้สันนิษฐานว่า นายลองได้เมาหนักมาก โดยที่ไม่มีแรงเดิน จึงได้ยึดเอาข้างทางเป็นที่หลับนอน เพราะความหนาวเย็นของฤดูหนาว จากนั้นเขาจึงได้หนาวตายในที่สุด นี่แหละหนอ กรรมที่เขาได้เคยทำไว้ ทำกับพ่อกับแม่อย่างไร ผลของกรรมนั้น มันก็จะย้อนมาสนองเขาเช่นกัน หลวงพ่อเติมท่านได้กล่าวเอาไว้ ส่วนในตัวของนางเนียนนั้น บัดนี้ทรัพย์สมบัติที่ได้เคยขี้โลภและโกงมานั้น ซึ่งมันก็ได้อันตรธานหายนะไปหมดแล้ว และแม้กระทั่งนายลอง ซึ่งเป็นสามีของนาง ก็ได้มาตายเสียชีวิตลงแล้ว และหลังจากนั้น นางเนียนจึงได้พาลูกน้อยทั้งสอง หอบหิ้วกันเดินทางกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ และก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านเก่า นี่ละหนอก็คือผลกรรมของความขี้โลภขี้โกง หรือผลกรรมของลูกที่เนรคุณ ก่อนจากนั้น หลวงพ่อเติมท่านได้ฝากคติธรรม ให้เอาไว้เตือนใจก็คือ เกิดเป็นคนจนหรือมีดีหรือชั่ว อยู่ที่ตัวเราทำกรรมสนอง หากทำดีดีส่งคงเลืองลอง ทำชั่วต้องได้รับกรรมที่ทำมา ค่ะ สำหรับเรื่องราวในเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงชีวิตจริง และไม่ต้องการให้ใครได้รับความเสียหาย ผู้เขียนจึงต้องขอสมมติ ตั้งชื่อใหม่ให้แก่ทุกคนในครอบครัวนี้ ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ ท่านผู้ฟังได้ฟังแล้ว ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ แต่ถ้าได้มีความคิดเห็นยังไง ก็ให้คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ และก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ